สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราพาไปชมที่ดินนะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ วิ่งจากตัวเมืองราชบุรีนะครับ แยกเข้าตรงร้านอาหารบ้านไทยนะครับ ก็เข้าไปประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ นี่ครับ แยกจากถนน
ไปต่ออีกหนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
เส้นหลักเข้าตรงด้านนี้เลยนะครับผม ที่ดินของเราตรงนี้นะครับ เป็นที่นาข้าวนะครับ มีเนื้อที่ สาม ไร่นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราตัดภาพมายังแปลงที่ดินที่จะขายนะครับ มีเนื้อที่ สาม ไร่นะครับ ตั้งอยู่ตำบลเจดีย์หักนะครับ อำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี เป็นที่ดินนาข้าวแปลงตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ ถนนด้านที่รถจอดเข้าไปนะครับ ก็ถนนสาธารณะนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็วิ่งเข้ามาจากถนนเลียบคลองชลประทานนะครับนี่ครับ เข้ามาเพียงนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ห่างจากไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรได้นะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินนาข้าว เผื่อใครท่านใดนะครับ สนใจจะซื้อไว้ทำบ้านสวนนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับผม ติดถนนคอนกรีตนะครับ ที่ดินของเรานะครับ แนวถนนด้านนี้กว้างอยู่ประมาณสัก สี่สิบเจ็ด เมตรได้นะครับถนนเส้นนี้ก็จะออกไปยังใกล้ๆกับตลาดนัดทุ่งปอเลยนะครับ แต่ถนนจะแคบนิดนึงนะครับ เรื่องเส้นทางก็รถวิ่งสวนยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องอาศัยหลบกันนะครับนี่ครับ เป็นที่ดินบรรยากาศนาข้าวอยู่ใกล้ตัวเมืองเพียง สี่กิโลเท่านั้นนะครับนี่ครับ แนวขอบเขตของเราก็แบ่งไว้ชัดเจนนะครับ ที่ดินของเรานะครับ ยิงตรงไปนะครับ กว้างอยู่ประมาณสัก เก้าสิบแปด เมตรนะครับ ติดถนนคอนกรีตด้านข้างนะครับ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าต้องเดินมาอีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ถนนเส้นเส้นนี้ก็เลยไปก็จะมีหมู่บ้านนะครับ ที่จะออกไปยังตรงตลาดนัดทุ่งปอนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ประมาณ สี่ กิโลนะครับ เผื่อใครที่อยากจะมีบ้านสวนนะครับ ใกล้ตัวเมืองนะครับ หรือมาทำงานในใกล้ๆตัวเมืองนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ซื้อเก็บไว้นะครับแบ่งกับเพื่อนก็ดีนะครับผม ที่ดินหน้ากว้างสวยอยู่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชมโดยรอบๆนะครับ ที่ดินของเราถนนตรงนี้จะอยู่ทางทิศตะวันตกของแปลงนะครับ ส่วนด้านที่รถจอดนะครับ จะอยู่ทางทิศใต้นะครับผม กว้างอยู่ประมาณสัก ร้อยเมตรได้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนสาธารณะสุดแปลงเลยนะครับ เผื่อใครมีเพื่อนนะครับที่ สนใจจะแบ่งกันก็ได้นะครับ ก็ รูปแปลงกว้างสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแปลงให้ดูด้วยนะครับ เรื่องระบบน้ำนะครับ ก็ติดคลองชลประทานส่งน้ำด้วยนะครับ นี่ครับ แนวด้านนี้จะอยู่ทางทิศใต้ของแปลงนะครับ บรรยากาศเขียวชอุ่มเลยนะครับ เป็นพื้นที่นา ที่ดินตรงนี้นะครับ เปิดราคาขายนะครับ อยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ มีเนื้อที่สามไร่นะครับ เผื่อใครท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหาที่ดินนะครับ ก็แนะนำแปลงนี้เลยนะครับผม เป็นนาข้าว รางวัดสอบเขตไว้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมแนวสุดแปลงนะครับ ด้านท้าย บริเวณใกล้เคียงก็จะมีตลาดนัดทุ่งปอนะครับ ตัวเมืองก็จะมีตลาดสด ตลาดศรีเมืองนะครับ วิ่งเข้าไปเพียง สี่กิโลเท่านั้นก็สะดวกสบายนะครับ เผื่อใครที่ไม่ต้องการที่จะซื้อเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ก็ ซื้อเป็นบ้านที่ดินเปล่ามาปลูกบ้านทำบ้านสวนนะครับ ไว้ ปลูกผักเลี้ยงปลานะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ใกล้ตัวเมืองนะครับ นี่ครับ ที่ดินของเราก็ถนนตรงนี้จะเป็นถนนดินอยู่นะครับผม นี่ครับ แนวขอบเขตตรงหลักนี้เลยนะครับ สุดแปลงนะครับ นี่ครับ สุดแปลงด้านนี้ก็จะลึกเข้าไปนะครับ อยู่ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด เมตรได้นะครับ ก็ประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตร นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ เป็นหลักปูนปักไว้ชัดเจนนะครับผม เป็นที่ดินที่ หน้ากว้างสวยนะครับ เนื้อที่กำลังดีสามไร่นะครับ หรือท่าน ท่านใดนะครับ สนใจแบ่งก็ชวนเพื่อนมาแบ่งพร้อมกันนะครับ ก็ จะได้ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ ในที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านท้ายนะครับ ที่รถจอดจะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ ส่วนด้านแนวถนนด้านนี้จะอยู่ทางทิศใต้ของแปลงนะครับ วิ่งมาจากถนนเลียบคลองชลประทานที่แยกเมื่อมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้ามาประมาณสัก หกเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะครับ อุทยานเขางูนะครับ ด้านนี้จะเข้าตัวเมืองราชบุรีอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับผม ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ ก็โทรสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราซูมให้ดูนะครับ สุดแนวหลักเขตนะครับ นั่นนะครับ ตรงลูกศรชี้เสาปูนเลยนะครับ กว้างประมาณ ห้าสิบเอ็ด เมตรนะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับผม สวัสดีครับ